Norway in a Nutshell เนี่ยจองมาครบทุกอันเลยครับ เริ่มต้นจากเบอร์เกนแล้วไปจบที่ออสโล ถ้าผมจองมาเองคงไม่แน่ใจอะบางสถานที่บาง bus stop เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ไหนยังไง อันดับแรกเลยครับ วิธีสำหรับคนมือใหม่หรือคนที่ไม่เชี่ยวชาญ ผมแนะนำเลยครับ Norway in the Nutshell เขาจะให้เราเลือกทุกอย่างเลยว่าเราจะพักที่ไหนมีจุด stop ที่ไหนเริ่มต้นจากเบอร์เกนหรือเริ่มต้นจากออสโล หลายคนก็บอกครับว่าจองแยกถูกกว่า จองแยกถูกกว่าจริงๆครับ อันเนี้ยแพงกว่าประมาณสักพันกว่าบาท แต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่าความสะดวกความชัวร์ด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ไหนยังไง อย่างการเดินทางของทริปนี้นะครับ นั่งรถไฟจากเบอร์เกนมาลงวอลและนั่งรถบัสจากวอลไปล่องเรือที่กัดวังเกนแวะหมู่บ้านที่ฟลอมหนึ่งคืน แล้วไปจบที่ออสโล ซึ่ง Norway in a Nutshell เนี่ยจองมาครบทุกอันเลยครับ ความยากของหลาย ๆ อันเนี่ย เพราะบางสถานที่บาง bus stop bus stop เล็กมาก ถ้าผมจองมาเองคงไม่แน่ใจอะถูกเวลาไหม ถูกที่ไหม แต่พอ Norway in the Nutshell ปุ๊บ หลาย ๆ คนมาพร้อมกันครับ
Fjord Tour คือเห็นของจริงสวยมาก อันนี้ยังไม่ที่สวยที่สุดของเขา ซึ่งเราเนี่ยจะได้น้อยกว่าหน้าร้อนครับ แต่ก็จะสวยต่างกัน หน้านี้เป็นหน้าหนาว เขาก็จะแวะหมู่บ้านต่างๆ เนี่ยน้อยมาก แรก ๆ เนี่ยแม่น้ำเป็นน้ำแข็งเลย คือตอนนี้หนาวแค่ไหนนะครับลบสิบเอ็ด คือผมใส่หลายชั้นมากนะ คือไม่คิดว่าธรรมชาติจะมีอะไรแบบนี้ อันนี้คือประเทศนอร์เวย์ครับ กัดวังเกน Fjord สุดยอดจริง ๆ ครั้งแรกในชีวิตครับ